ฮะ
ตลอดเวลาที่ฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอาเซียนกับพวกเธอเนี่ย พวกเธอดีต่อฉันมากๆ นี่คือของขวัญสำหรับการมีน้ำใจของพวกเธอ
โทรทัศน์เนี่ยนะ พวกเรามีแล้วเราไม่เอาอะ
แหมพูดซะเสียเลย นี่ไม่ใช่โทรทัศน์นะครับ นี่คือเครื่องข้ามเวลา
เครื่องข้ามเวลา
ถูกต้องนะครับ เพียงแค่ป้อนวันเดือนปีตรงนี้ ภาพของช่วงเวลานั้นก็จะปรากฏให้เห็นที่หน้าจอ แต่จะดูได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้ว
สงสัยละสิ เพราะฉันชอบหมู่บ้านอาเซียนของพวกเธอ อาเซียนมีไว้เพื่อพัฒนาประเทศสมาชิกให้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน และมีอีกหลายอย่างที่ฉันได้รู้จากพวกเธอ พวกเธอไม่อยากรู้เหรอว่าสิ่งที่อาเซียนได้ทำทั้งหมดนี้ จะทำให้อนาคตของภูมิภาคอาเซียนเป็นยังไง
อยากรู้สิครับ ยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้ อาเซียนอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียน โดยมีนโยบาย3เสาเป็นตัวตั้ง เสาแรกคือ ความร่วมมือกันด้านการเมืองและความมั่นคง เพื่อให้อยู่อย่างมีความสุข เสาที่2คือด้านเศรษฐกิจ เพื่อความอยู่ดีกินดี และเสาที่3คือด้านสังคมและวัฒนธรรม เพื่อดูแลสุขภาพให้มีสวัสดิการที่ดี สังคมที่ดี และสุขภาพที่ดี นั่นยิ่งทำให้ผมอยากเห็นจริงๆเลยว่า ประชาคมอาเซียนในเวลานั้นจะหน้าตาเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็ตั้งเวลาสิ แล้วเธอจะได้เห็นอนาคตของอาเซียน
หืม
31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 งั้นเหรอ
ครับ หมู่บ้านอาเซียนจะสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 พวกเราลงความเห็นกันแล้วว่าอยากเห็นอนาคตของอาเซียนในตอนนั้นที่สุดครับคุณบลู
ตกลง งั้นก็ไปกันเลย อาเซียนถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2510 ปัจจุบันมีประเทศสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ ประกอบด้วย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา ตราสัญลักษณ์ของอาเซียน เป็นการนำสีประจำธงชาติของประเทศสมาชิกทั้ง 10 มาใช้ โดยเครื่องหมายตรงกลางคือรวงข้าว 10 รวงที่มัดติดกัน ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่อาเซียนถูกก่อตั้งขึ้น อาเซียนมีความร่วมมือในทุกๆด้าน ในปีพุทธศักราช 2550 จึงได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียนขึ้น เพื่อเป็นดั่งธรรมนูญ หรือกฎเกณฑ์ให้กับประเทศสมาชิก ได้มีกรอบและโครงสร้างขององค์กร เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การดำเนินงานที่มุ่งประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลักทำให้เกิดความเจริญในภูมิภาค ประชาชนได้รับสิทธิพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น ขจัดความยากจน ส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหาร และพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว นั่นนำมาสู่การสื่อสารอันฉับไว การคมนาคมที่สะดวก แรงงานไปมาหาสู่อย่างสะดวก และได้รับความดูแลอย่างเป็นธรรม สตรีมีสิทธิทางสังคมและการเมือง ดูแลสภาพแวดล้อมในภูมิภาคร่วมกัน อีกทั้งยังมีศูนย์บรรเทาพิบัติภัยตั้งอยู่ทุกจุดในภูมิภาค เพราะอาเซียนแสดงถึงจุดยืนถึงความเป็นปึกแผ่นอย่างชัดเจน ไม่สนับสนุนความขัดแย้ง หรือการใช้กำลังทางทหาร และประกาศอย่างชัดเจนว่าภูมิภาคอาเซียนเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ และเป็นเขตแห่งความสงบและมั่นคง ประชาคมโลกให้การยอมรับอาเซียน และสนับสนุนจุดยืนในการประชุมครั้งสำคัญหลังจากกฎบัตรอาเซียนได้ถูกยกร่าง และนำมาใช้ปฏิบัติแล้ว หมู่บ้านอาเซียนจะเป็นหมู่บ้านที่มีกฎกติกาที่ชัดเจนมากขึ้น กล่าวคือ ทุกบ้านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎกติกา โดยมีเลขาธิการอาเซียนคอยติดตามดูแล และผลักดันให้ความร่วมมือต่างๆ มีความคืบหน้า และหมู่บ้านอาเซียนก็จะมีสถานะนิติบุคคล สามารถส่งผู้แทนในนามของหมู่บ้าน ซึ่งได้แก่ เลขาธิการอาเซียน ไปเจรจาทำความตกลงแทนประชาชนในหมู่บ้านได้ ความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียนแบ่งเป็น3เสาหลัก กล่าวคือ ด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียน จึงมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน และมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ทั้งหมดที่กล่าวไปนั้น ส่งผลให้อนาคตของอาเซียนเป็นดังนี้
ชื่นใจจัง ปี 2558 เหรอ ฉันแทบจะอดใจรอให้วันนั้นมาถึงไม่ไหวแล้ว สิ่งที่อาเซียนทำเนี่ย พูดได้ว่าเพื่อประชาชนจริง ๆ นะ
แบบนี้พวกเราเหล่าสมาชิกทั้ง10ยิ่งต้องตั้งใจทำงานให้มากขึ้นกว่าเก่า ขอบคุณคุณบลูมากนะคะ นี่ช่างเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆเลยค่ะ
ฉันก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างด้วยนะ เอาละฉันต้องไปแล้วล่ะ
โชคดีนะคะคุณบลู อย่าลืมนะคะว่าอาเซียนใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ
และอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราอีกนะคะ
ครับบลูขอสัญญากับจักรวาลเลย
บ้านไทยจัดตั้งสมาคมอาเซียนไทยแล้ว มีเด็กๆเข้าเป็นสมาชิกเต็มไปหมด คุณบลูจะเข้าเป็นสมาชิกด้วยก็ได้นะครับ
โชคดีนะทุกคน ลาก่อนนะสมาชิกทั้ง10ของหมู่บ้านอาเซียน
โชคดีครับบลู
<laughs> บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
าย
โชคดีครับ
ย
แล้วเจอกันค่ะ